ถ้าไม่เค็มก็โรยเกลือได้เลย เห็ด เอ่อ เก่าลัดนะคะ เห็ดผึ้งเก่าลัดกับเห็ด ผึ้ง ผึ้งอะไร ขาแดงนะคะ ผึ้งขาแดง นี่ เห็ดที่เราไปเก็บกันมาเนาะ บวบฝรั่ง ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับมีดีเต็มพุง Hello everyone, welcome to my channel มีดีเต็มพุง ทุกคนวันนี้มากินแกงเห็ดกันจ้า แกงเห็ดรวมนะคะ วันนี้ท้าความหนาวกันเลยนะคะ แกงเห็ดร้อนๆนะคะ นี่ เห็ดที่เราไปเก็บกันมาเนาะ ดู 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 มาทุกคน เรามาลุยกันเลยดีกว่านะจ๊ะ มันหนาวนะคะ แกงเห็ดร้อนๆ กว่าจะได้กินนะคะ จัดฉาก เริ่มจะเย็นแล้ว แกงเห็ดใส่บวบนะ บวบฝรั่ง ไม่ได้ใส่เสื้อแบบว่า กันหนาวด้วยนะทุกคน เห็ด เอ่อ เก่าลัดนะคะ เห็ดผึ้งเก่าลัดกับเห็ด ผึ้ง ผึ้งอะไร ขาแดงนะคะ ผึ้งขาแดง ผึ้งน้อยขาแดง ถ้าไม่เค็มก็โรยเกลือได้เลยนะ ที่เห็นควันกุ่นๆนี่ไม่ใช่ ไม่แน่ใจว่าเป็นควันร้อนหรือควันเย็นนะ ภาพมันอาจจะมืดๆหน่อยนะทุกคนนะคะ วันนี้มีแสงแดด ตอนแรกว่าจะ นั่งทางด้านหลังนะคะ ที่เห็นแสงแดดนะทุกคน ถ้าแม่จ๋าหันหน้าใส่ เอ่อ พระอาทิตย์นะคะ มันก็จะส่องตาแม่จ๋าเนาะ แล้วก็ แต่ถ้าแม่จ๋าหลบพระอาทิตย์ ก็คือไม่หันหน้าใส่พระอาทิตย์ ภาพก็จะมืด แม่จ๋าก็ กว่าจะได้ location มาถึงตรงนี้ ก็ยังไม่ ยังไม่เป็นที่ประทับใจนะคะ แต่ว่าพอแล้ว พอแล้ว เอาตรงนี้เลยหิวแล้ว อันนี้จะเป็นผึ้งน้อยนะคะทุกคน ผึ้งน้อย ขาแดง ส่วนตัวนี้จะเป็นผึ้งเก่าลัด บวบฝรั่ง แม่จ๋าใช้เป็นผักโขมนะคะ ทุกคนแทนใบย่านางนะคะ เอามาปั่นผักโขม เอามาปั่นแล้วก็ทำเป็นแทนน้ำใบย่านาง สำหรับแกงเห็ดแกงหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะทุกคน พอแล้วอิ่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว ต้องรีบเข้าบ้านแล้วเพราะว่ามันหนาวมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงแม่จ๋าก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่จ๋านะคะ ชื่อช่องว่าช่องมีดีเต็มพุงนะคะ ก็ขอฝากไว้ สองช่องนะคะ คือช่องนี้นะคะ ช่องมีดีเต็มพุง แล้วอีกช่องหนึ่งก็คือช่องแม่จ๋าพาเพลินนะคะ คนเดียวกันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคน ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ คลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมากินอะไรอร่อยๆด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย